อ้า <laughs> กัดมือ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาสามแม่ลูกมาขุดกระปูเด้ออันนี้แม่นอ่าเพิ่นหากันเลิกโรงเรียนเนาะมาหาเพิ่นแล้วก็มาขุดกระปูอีกแล้วเด้อเฮาไปอ่าขุดนำกันเด้อเพิ่นว่าเห็นหูกระปูอยู่นี่แล้วเนาะเพิ่นก็กำลังขุดเนาะอ่ะเฮาไปขุดนำกันเด้อว่าจะได้ อุ้ยมันสิแม่นบ่
ก็ ขุดลึกรอเจ็ดชิก้า
อุ้ยมันสิแม่นบ่
มันบอกบอกกระปูอะ
อ้อมคือเลิกเลย แต่ก็มาเนี่ยนึง เอาทั้งโบยเอ้ ถ้าเกด้อ อีเห็นแล้วไหม เห็นแล้ว นี่
อาจารย์
เดี๋ยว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 ไปไป ไม่บอกกระจับอ่ะ
เห็นแล้ว
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับรถนะ จับรถนะ
นี่ <laughs> ตัวแรก ว้าวทุกคน กระปูตัวแรกจ้า โอเคไปซ่อนบนไหม ฮาย ถาเต้ไม่ตรงนี้ โคตรแข็งเลยนี่นะ ไม่ธรรมดาเลย อยู่ลึกๆจ้ะ
ขอรอดชนะหนูไม่ดูกระปุกลอย นะนะแม่แม่นะจะม้วนรอดซะหน่อย พ่อฮะ
อืม
นี่ปวด ไม่ละ
แล้วก็มาเนี่ย
แล้วไปตัวหนึ่งหรอ
บอกดู บอกเถอะ
จะวันไหนเออตูตูเอตูอูจีนดังอ่ะ
จึง
เดี๋ยวมา เห็นกระปุก
อี ทะยานลูก
ไอตัวจะ
บ่ฮู้
ไอตัว
อุ้ยแม่นบ่ อ้านอนแบบดีๆเลย อุ้ยถึกมาแล้วติสุ โอ้ยอยู่นี่ไงลูก เอ๊ะ เอ๊ะ ทันได้ทันได้ เพราะว่ามันอยู่เลิกในกระปุกนี่นะ บ่อยู่เลิกซะ
นะ
ทันได้ลูก
กูบอกกูบอกกระปุกเหรอเจ้าเนื้อ
นี่ ตัวที่สองซะ
ก็ที่
นี่ตัวที่สองว้า โอ้โอ้โอ้ขาหัก ทำไม ขาหัก
เอาไปเอาไปปล่อยที่ทุนโลดเลยโลด
โอเคก็ โอเคก็หา อุ้ย เออแม่นบ่ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เอาขั้นที่สองเด้อ เอาขั้นที่สามแล้ว ขั้นที่แสน ขั้นที่สามเห็นได้
เจอจกกูก็ได้ จกก่อนนะ
โอ้กูสาปล่อยตัวหนึ่งแล้วปะโต
เด้อยู่นี่เด้สู แม่นบ่ เอ้าแม่นบ่ ทันได้ทันได้มา กูยันถึกมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เห็นแล้ว ตัวที่สาม
อุ้ย
อุ้ยถึกมันแล้วบ่
ยัง
ถึกแล้วบ่สู นี่ อ้า กัดมือ
ไม่ลูกของตา
อยู่เลิกขนาดได้เว้ย ผมแม่นอยู่ตื้นๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้สามตัวแล้วเด้ ได้สามตัวแล้ว นี่อู้ ตัวน้อยๆหาก็เกิดดินี่ น้อยๆตัวอ่อนเด้อ อุ้ย อุ้ยถึงมันแล้ว ตอนนี้
อยู่ไกลปานนั้นสมบ
ได้ถึงมันแล้วด้วยสูง นี่ อุ้ยถึงหลังมัน ตัวมันดิ
คนน้อยเลย
ถึงหลัง
อันนี้ไอ
เบิ้ง อันนี้ได้จะตัว บังดู
ได้ห้าตัวแล้ว
อันนี้ นี่ได้จากตัวห้าตัวเนาะ ได้ห้าตัวเด้อมื้อนี้นะมื้อนี้มาคุได้ห้าตัวเด้อพี่น้อง ไปกลับบ้านเนาะค่ำแล้วเมื่อลูกมาซื้อมีไปกิน
อุ้ยจนเราก็
มีเกาหลีลูกมีมีมีเกาหลี
จีนเลยก็ใช่เหรอ
แล้วสิกินมีเกาหลีปะ ซื้อหยังซื้อไว้เด้อ ซื้อไว้ไปเด้อ
เอา โอ้ นะ เดี๋ยวเปลี่ยน
อ่ะแม่ไม่อะไร เป็นเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เด็กเป็นของ ห้าสิบสาม ครบแล้วดิอันนี้ อันนี้สองเจ็ดสองสิบสี่อันนี้แปด อันนี้สิบห้าอันนี้สิบสี่อันนี้สอง
เอาจาก
ห้าสิบสาม ไป
ไอ้ไอ้ภาษากันไรอีแสนนะ
ตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วเด้อ อ่าต้มมีสุกแล้วเนาะอ่า กำลังกินมีอยู่เด้อสองไอ้น้องกำลังกินมีอยู่ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
เผ็ดบ่ ยังบ่เผ็ดว่ะ อันนี้เป็นกล่องนะ อันนี้ก็เป็นถุง
โกเลมโต
อันนี้เป็นหมี่เกาหลี อันนี้เป็นหมี่จีนเด้อ อันนี้กล่องนึงสิบห้าพัน อันนั้นก็สิบห้าพันกีบคือกัน อ่ะ มีเกาหลีกับหมี่จีนนี่แพงเนาะ แพงกว่าหมี่อันหมี่ไทย แพงกว่าหมี่ยำๆแล้วก็ไวๆ โอเค กินข้าวลูก กินข้าวไหม
โอเค
บ่ต้องเบิ่งหนังไหม เผ็ดบ่ของอันนี้เผ็ดบ่ มีเกาหลีจะเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ๆแบบนี้
แซ่บบ่เผ็ด
อันนี้ของไอ้ของไอ้เส้นน้อย
เส้นน้อยแต่ว่ามันคนหลายเลย
ไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อ